โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม GTA Fan Make นะฮะ โอเคนะก็ผมไม่ได้ทำ GTA Fan Make มานานแล้วนะครับ ก็อยากลองมาทำบ้างนะครับ ก็ เสียงอาจจะไม่ดีเท่า ตอนที่อัดเกม Final Fantasy นะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์อีกตัวหนึ่ง ไมค์ตัวนั้นไม่ได้พังเลยหรอกครับ ผมอยากใช้ไมค์ตัวนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวมันเสียใจนะครับ ก็เลยลองใช้ดูนะครับ ก็เสียงก็โอเคเลย นะครับ เกมนี้ก็ ผมเห็นแล้วมันเป็นเกม GTA Fan Make ที่สมจริงที่สุดแล้วนะครับผม นะครับ สามารถเล่นออนไลน์ก็ได้นะครับ เห็นข้างบนนะฮะ เขียนว่าออนไลน์นะครับ กับออฟไลน์ แต่ในตอนนี้ผมจะมาเล่นออฟไลน์ให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยนะครับ loading นะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เราก็เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เมืองสวยขึ้นนะครับ แล้วตัวละครที่เราใช้อยู่ในตอนนี้ชื่อว่า CJ นะครับ จากภาค พระเอกจากภาคแซนอันเดียสนะฮะ โอเคเนาะ โอเคครับ สามารถวิ่งได้นะครับ แล้วก็ สามารถใช้ปืนได้นะครับ นี่ครับ ปืนเราถืออยู่มีทั้งหมด 3 อันนะฮะ ก็คือปืนแรกก็คือปืน 9 มม. นะครับ ที่เราใช้อยู่ นะครับ ส่วนปืนที่2ก็คือ AK47 นะครับผม แล้วก็ปืนที่3ก็คือ RPG นั่นเองนะครับ จากเกม Resident Evil ภาคที่4นะครับ สียังเหมือนอ่ะ ใช่เลยนะครับ โอเคผมจะใช้ปืน9 มม. ก่อนละกันนะครับ ปืนเบาๆ นี่นะครับ ไปยิงผู้ชายคนนี้ ยิง โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน ยิงคนนี้แล้วกัน ยิง โอ้โห มันสู้ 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 ยิง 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 นะครับ เรียบร้อยครับ โอเค โอเคนะครับ พอปล่อยไปสักพักหนึ่งมันก็จะ เอาไว้ด้านหลังนะครับ อย่างเฟี้ยวเลย แต่ว่ามันไม่มีเชือกคาดหรืออะไรเลยอ่ะ เชือกเอาไว้คาดนะครับเอาไว้แขวนปืนนะครับ แต่ว่า เกมนี้มันเขาทำมาไม่ค่อยเนียนนะครับ ก็คือเขาเอาปืนมาติดข้างหลังเลยอ่ะ เหมือนเราใส่แม่เหล็กเอาไว้ที่หลังครับ มันก็เลยติด นะครับ โอเค ปืนต่อไปก็คือ RPG นะครับ โอเคเราจะเล็งไปที่รถคันนั้นนะครับเราจะเล็งไปที่รถคันนั้น ยิง อ้าวแต่เราตาย เอาตายเฉยเอาเริ่มใหม่ ก็สามารถขับรถได้นะครับผมเป็นเกม GTA Fan Made ที่สมจริงที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมเคยเล่นมานะครับส่วนใหญ่เกม GTA Fan Made เนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จริงๆมันจะ แบบว่า มันจะออกอุปกรณ์แล้วก็ไม่มี NPC นะครับ อุปกรณ์ในการทำลายเมืองมันก็ไม่ค่อยมีนะครับสำหรับ GTA Fan Made ก่อนๆแต่อันนี้มีครบเลยครับ เกมก็เดินรอบเมืองไปนะครับ ส่วนขนาดไฟล์ตัวเกมนะก็ประมาณ500นะครับ555 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็มือถือต้องแรงๆหน่อยนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยมือถือประมาณรุ่นท็อปๆเลยนะ Samsung Galaxy S9 นะครับ ก็มือถือถ้าต่ำกว่า 5,000 นี่เล่นไม่ได้แล้วนะครับประมาณ 3,000 เนี่ยเล่นไม่ได้แล้วนะครับกระตุกนะฮะประมาณ 5,000 ขึ้นไปเนี่ยเล่นพอลื่นๆนะครับโอเคครับเนี่ยเล่นได้ลื่นไหลเลยครับผม นี่นะฮะ ยิง ตำรวจเราก็จะมาตามล่าเราด้วยนะครับ โอเคครับก็สมจริงมากๆนะครับ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย กดย้อนกลับสิเดี๋ยวกดไม่ได้อะโอเคกดออกได้แล้วนะครับโอเค โอเคแล้วก็ไปที่เมืองนะครับ อันนี้มีที่ก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปขับรถให้ดูนะครับว่าการขับรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับขออนุญาตตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ตัดไปเลยโอเคในระหว่างทางคนที่ผ่านไปผ่านมามันก็ไม่อยู่เฉย มันมายิงผมนะครับกะว่าจะไปทดลองขับรถให้ท่านผู้ชมดู มันขับได้ แต่ว่ามันมีคนมาป่วน อยู่เฉยไม่ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจยิงทำไม ยิงทำไมครับพี่ ผมจะไปขับรถให้ท่านผู้ชม หนีก่อน นะฮะ จะไปแบบเงียบๆก็ไม่ได้ เฮ้ย ยังมาอีก ยังมาอีก ยังไม่เลิกอีก โอ้ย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  เจ็บนะพี่ เจ็บ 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 เอ้ย มุมกล้องผิด ทำไมมันเลื่อนยากจังเลยเนี่ย โอเค เรียบร้อยกว่าจะได้ ไปละ โอ้ย นะครับ โอเค มาถึงที่ ร้านจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเลือกขับรถสีอะไรดี เลือกขับมอไซค์แล้วกันครับ เฮ้ย อีกแล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว นี่นะครับ ขับได้จริงนะครับ ขับได้ทั่วเมืองนะครับ แมปก็ใหญ่นะครับ ภาพก็สวย ยังขับได้เหมือน Fast and Furious ก็ยังได้นะครับ อ้าว โอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโหมดออนไลน์นะครับว่า โหมดออนไลน์ มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ไปกันเลย ไป โอเค ตัดมาที่หน้าเมนูเกมนะ เขาจะไปที่โหมดออนไลน์ นะครับ ชื่อ ว่า TIME ตกลงนะครับ แล้วก็เพย์เลย เอาอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็น Leo แล้วกันนะครับ เอาไม่ได้อีก Leo Time แล้วกันนะครับ เอาทำไมยังไม่ได้อีกอะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ โอเค สรุปก็จบด้วยที่ตั้งชื่อมั่วๆ อ้าว ยังไม่ได้อีก ตั้งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยไปดีไหมเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แมนยูนั่นเอง ทีมบอลนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มีปัญหาอะไรเนี่ย โอเค กะจะพิมพ์ด้วยแมนเชสเตอร์ เฮ้ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่ามันพิมพ์ได้แค่นี้ ได้สักที ได้เฉยเลย โอเคครับ ก็รอโหลดไป โอเครอโหลดก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ เกมมันก็มีปัญหาอะไรนิดหน่อย โอเคมาแล้วนะครับโหมดออนไลน์นะครับ เราจะมีแค่เราคนเดียวนะครับแมนเชสนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็ มีโฆษณาเด้งบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมจะมาทำวิธีที่จะไม่ให้เห็นโฆษณาโดยการซูมภาพนะครับ เพื่อที่จะมันไม่ให้เห็นขอบดำนะครับ เห็นขอบดำแล้วไม่สวยเลย มุมกล้องข้อเสียอย่างหนึ่งนะมุมกล้องมันหันยากไปนิดนึง ก็วิ่งได้นะครับโหมดออนไลน์ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วปืนก็ถือไม่ได้ด้วย ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์นะโหมดออนไลน์มันมีอะไรบ้าง นะ แมนเชสนะครับโอ้โห ผมลองพิมพ์ใน YouTube เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ทีมบอลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่เป็นคู่ปรับของลิเวอร์พูลนะครับ ครั้งที่แล้วก็โดนไปแล้วนะครับ 5-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0 ลิเวอร์พูล 5 แพ้คาบ้านครับ แค่มาเล่นเกมอย่างเดียวพูดเข้าเรื่องบอลซะแล้ว แล้วส่วนล่าสุดก็ สู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ตระกูลแมนเชสเตอร์เหมือนกันนะครับบ้านเดียวกันเฉย นะครับก็ใน map ออนไลน์ก็มีรถ NPC รถนะครับ ผ่านไปผ่านมามาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่ใช่ CJ แล้วอันนี้คือใครวะเนี่ย เรียกว่านักคอมหัวโล้นนักคอมใส่แว่นแล้วกัน นักคอมแกก็เสียไปแล้วนะครับ เป็นตลกที่ผมชอบ อยู่อย่างหนึ่งนะครับ หน้าตาแกเหมือนนักคอมนะแต่ว่า ตอนหนุ่มๆคล้ายๆอยู่ คล้ายตรงไหนเนี่ย เอาเป็นว่านักคอมใส่แว่นแล้วกันนะครับโอเคง่ายๆเนาะ ใส่สูทด้วยนะครับ ก็โหมดออนไลน์ก็ไม่มีใครนะครับมีแค่เราคนเดียวแล้วก็เอา นะครับขอโทษนะมีเสียงไลน์เข้ามาลืมปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่า เข้าโหมดออนไลน์มันปิดอินเทอร์เน็ตไม่ได้อ่ะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะครับมีใครเนี่ยชื่อใครเนี่ยอะไรเนี่ย นะฮะโอเคครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย